เรเรื่องจิตหลายครั้งหลายหนแหละบางคนเนี่ยไม่รู้จิตของตนจิตคืออะไรไม่รู้เรื่องของจิตใจคืออะไรก็ไม่รู้เรื่องแล้วเกิดมาด้วยกันจิตนั่นแหละมาเกิดทีแรกจิตปฏิสนธิ จิตมาตั้งปฏิสนธิที่แรกก็ดดจิตนั่นแหละมาเกิดเรายังค่อยใหญ่มาเป็นผู้เป็นคนเป็นตนเป็นตัวมาจนป่านนี้ก็อยู่กับจิตแต่ไม่รู้เรื่องของจิตมันยากมันที่จะรู้เรื่องของจิตเห็นแต่อาการของจิต อาการมันคิดมันนึกมันส่งมันสายมันโกรธมันโลภมันหลงเห็นแต่เงาันตัวจริงไม่เห็นเลยซึ่งมันเป็นการยากลำบากซึ่งจะเอามาจับออกเอาตัวมาตั้งให้ปรากฏคือต่อหนามันก็ยากเพราะไม่มีตัว จะจับให้ดูมันก็ตัวแมลงต่างมันไม่ได้สินะทำอย่างนั้นเราได้แต่พูดให้กันฟังก็เหมือนกับคำพูดนั่นแหละคำว่าจิตบวาใจนั่นคำว่าจิตววาใจนั้นก็คำพูดแต่ตัวพูดนั้นไปอยู่ไหนก็ไไ่ทสาบคำว่าจิตววาใจนะั้นไ่ทสาวไปอยู่ไหนเป็นแต่ลมพ่นออกมาให้ปรากฏเสียง ที <c oughs> ่บายให้ฟังว่าถ้าหากอยากจะรู้ใจให้กั้นลมหายใจยังไงก็พูดอยู่แล้วว่าใจว่าใจพอกั้นลมท่านนั้นนี่ไม่มีอะไรเลยคำว่ามันไม่มีน,นั่นนะแปลกฏมีตัวอยู่มันยังมีอยู่นะคำว่าไม่มีมันยังปรากฏว่ามีอยู่นะ ันพูดว่ามีนะนะผูทีถมังปากฏดรู้สึกว่ามีเยอะนะอันนั้นตัวใจมันไม่คิดไม่นึกไม่รู้สึกอะไรเลยมันอยู่เฉยของมันอันนั้นเป็นตัวใจตัวจิตคือพูกคิดผู้นึกแล้วออกไปจากนั้นละออกจากคุณนั้นละมันคิดมันไม่สรงมันแต่ง มันจดจำนั่นนี่อะไรต่างทั้งททุกอย่างทัานถ่าไม่ไม่มีใจมันก่อน่มีอาการมากมายเราคนเราเที่ยงมากก็ไปเขาเพราะมันมีใจนั่นแหละจึงหลงตัวลืมตัวเสียท่านทาหากมันมีจิตนะมันจึงลืมตัวหลงตัวเสียท่ามนมีใจอันเดียวแล้วไม่ลืมตัวเลยอยู่นิ่งคนเดียว ไม่มีอะไรมากมายที่ท่านแสดงถึงเรื่องจิตเจตสิกรูปิ่านท่านอธิบายในธรรมอธิาอาธรรมมีสี่อย่างจิตเจตสิกรูปนิพานแต่ท่านไม่พูดทังเรื่องใจคือว่า จิอ,อันใดใจอันนั้นใจอันใดจิตอันนั้นท่างก็พูดหรอกในที่นี้ท่านไม่พูดถึงเรื่องใจพูดถึงเรื่องจิตเรื่องเจตจิกถึงเรื่องลูกทั้งนี้เรื่องนิพพานทามมนมีลูกมันก็ไม่ทราบจะทําอะไรนิพพานก็ทําไม่ได้ถั้ามันมีลูกทั้งมีจิตทั้งเจ,จตสิเคื่อเป็นเครื่องสนับสนุนจิต อย่างว่าล้โกรธอย่างเงี้ยถ้าไม่มีความโกรธมันมีได้จิตได้เฉยมันโกรธมันไม่รุนไม่แรงมันสนับสนุนความโกรธน่ะนะอันนี้เจตสิกความโกรธความเครียดในอะไรต่างๆจนกระทั่ง,างพ,าพาบาตอาฆาตนั่นแหละเป็นเจตสิก <c oughs> บุญกุศลในต่างมันเกิดเึียงเพพาะ เจตสิกสนับสนุนถ้าหาไม่มีเครื่องสนับสนุนมันก็ไม่แรงหลวงพ่อม,มาเสียบเหมือนกับท่านในสมัยใหม่เขาพูดว่าพาลังของใจน,น่นเดเนแนวพลังของใจคือเจตสิก <c oughs> เจตสิกเนี่วุ่นวี่วุ่นวายสารภาพทุกอ,อย่างปรุงแต่งนั่นนี่อะไร ที่นึกปรุงแต่งหลายเรื่องหลายอย่างก็ลืมตัวเลยไม,ไม่ไม่หยุดไม่ยัง้งไม่เข้าถึงใจสักทีเห็นไดล้วั้าหากอยากจะรู้ถึงเรื่องใจทําอย่างตะมาพูดนะนะขั้นลม,มใจเหมือนกันทุกคนนะนะ่ะละมีมั้งตัวใจแท้ก็มีเหมือนกันขั้นลมท่านน้นะหมดเลยหยุดนิ่งวัตถุทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันอยู่ในชั่วขณะที่เรากั้นตัวไม้ใจใจในที่นี้จิตหรือใจในที่นี่นั้นอธิบายทั้งเรื่องทั้งเรื่องใจที่ของเป็นกลางกลางท่านว่าจิตอันใดใจอันนั้นใจในจิตอันั้นแต่ท่านพูดเป็นสองอย่าง มันต้องแปลกกันอยู่ลักษณะอาการแปลกต่างกันอยู่แปลกด้วยเหตุนี้แหละหน่อยการทดสอบทดลองรู้ว่ามันเป็นยังไงใจแทนกทั้นลมาใจเท่านั้นเงียบหายเลยจะรู้สึกอยู่ของที่ของกลางของที่เป็นกลางกลางทุกสิ่งทุกอย่างไม่เอียงทั้งนองทั้งนีน้ไม่ดีไม่ชัว่วไม่หยาบไม่ละเอียด อันนั้นเนี่ยว่าใจใจคือตัวกลางนชี้เข้ามาทําอกทํากลางอกนี่แหละที่ว่าเพราะใจคนนี้ไหละชี้เข้ามาทํากลางอกตรงกลางนั่นแหละใจแท้ที่จริงหาได้ยุคนั้นอยู่ทั่วแหวนมดที่ปลายมือปลายเท่าที่ปลายผมกว็วีใจนั่นแหละไปอยู่เจ็บปวดน,นวลเนี่ยอะไรต่างสะพัาานทุกอย่าง มันไปหาเจ็บตรงนั้นอ่ะที่ตรงนั้นอ่ะที่ปลายเท้าปลายมือคุณที่ศรีรษะมันก็ไปเจ็บตรงนั้นแหละมันวิ่งไปตามมันนั้นแหละแม่ให้ต้นไม้เราใจไปไปใส่ต้นไม้หน่อยมันเองอยู่ในใจก็พลังมันฆ่าเขาหัดจนงก็ะท่าต้นไม้สั่นสะเทือนคุณเนอะ มันใจของเราไปอยู่แต่เราไม่ฮัดอย่างนั้นหรอกเราฮัดดูเฉยๆนะดูให้ออมันเห็นใจของจริงอตัวใจเิมไม่ใช่เฉยๆนี่แหละนั่นเรียกว่าใจส่วนจิตเป็นคิดในธรรัะทุกอย่างมันมีขอบเขตทางนั้นจิตจิตแปลว่าผู้คิดผู้นึกในทางธรรม,มาะแปลว่ามโนผูพ้พังธมาธมา ทำทั้งหลายมีใจถึงก่อนมะโนเศธถามะโนโมายาใจเป็่งของประเสริฐสำเร็จแล้วด้วยใจมนัสสเจประสันเนนะทาตติวาทาตุติวาแม้จะพูดจะจาพระพัดทุกอย่างก็ต้องใจแล้วเป็นคดถึงก่อนในจยังเคยพูดตรงจาได้นพูดเหมือนกันเรื่องใจ พูดเรื่องจิตก็มีจิตตังกับพัสรา้างอาการทุก์เกิดเกเรงเกเรนิจิตเป็นของของใสสะอาดตลอดเวลาอาคันตุกาเเร,รังหากันหรอกนั่นที่มันเศร้าหมองจิตที่ของของเราเศร้าหมองนันอาการ,รทุกขเกเรคือเกเรจอดมาแล้วเนี่น แต่จิต,ตน,นั่นแหะเปนึกไปนึกไปคิดไปปรุงไปแต่งแต่จิต,ตน,น,น,นั่นแหะไปชวนเอากิเลสมานั้น่ันยังเรียกว่าจิตถ้าหากว่าจิตตังพระสังฆนะถ้าหากจิตนี่ไม่คลสองใส่ตลอดเวลาเราทําความสะอาดไม่ได้เราจิตทุกคนทาความสะอาดไม่ได้ทั้งนั้น ของไม่สะอาดจะไปทํายังไงมันมันมันสะอาดมันก็ไม่สะอาดได้ธรรมชาติมันของทุกปกแล้วไม่สะอาดได้เลยอย่างที่เป็นแร่เหล็กก็ดีหรือเป็นแร่ทองคำอะไรแร่ทองก็ดีที่มันตกอยู่ในดินนั้นมันไม่ทันสะอาดจะทำยังไงก็ไม่สะอาดเพามันมันหลอมมาหลออถ้ามันเป็นก้อนเป็นกลุ่มแล้วจงค่อย สะอาดเฮ็ดนินกินดาที่ตกอยู่ในยึดเป็นเป็นดินมันใสะส,สะอาดอยู่แต่เดิมมาแล้วมันม่หมองกระเพียงว่าอาคารทุกกายกิเลสเราขัดอันนั้นออกไปแล้วเจ้าด้านในนนั้นออกไปแล้วมันของอาคารทุกกากิเลสมันอ,ออกไปหมดแล้วมันก็ใสเจ๋วตามเดิมของใสอย่างเดียง,งั้นกิเลสเศร้ามองในจิตนั่นก็คือว่ามันอา,อาคารทุกกากิเลสเองว่าเศร้ามอง พขเป็นของฟองใสท่านยังทำไม่สะอาดได้ที่เราหัดมีหัดทำกเกเสให้มันหมดน่ะน,นะทำากเรให้มหมดมันจิ้น,นเรื่องเราทำเพื่อขัดเกลาเท็จอันนั้นแหละเพื่อมันใสสะอาดคืนตามสภาพเดิมไม่ว่าให้พาทั้งเข้าใจทั้งเรื่องใจเรื่องจิตเจย ทำความเพียรภาวนามาสักเทไรเทไรก็ไม่รู้จักเรื่องคิดเรื่องใจไม่รู้จักเรื่องคิดเรื่องใจก็ไม่ะอาดไปชำระตรงไหนของสะอาดไม่รู้จักอะไรเป็นของใสสะอาดคือคือใจนั่นเองเป็นของใสสะอาดมั่นก็เชรนั่นเองล้ามาคัดเทรน่ะนะามันใสสะอาดมัามาิดอะไรหนมันใสสะอาดมันก็ผ่องใสขึ้นมาแล้วสิเรารู้จักเทร ถ้าเราอยากก้จะไปเอาไหนมาทำความใสสะอาดคันดุกาดกิเลสมันมีหลายอย่างเรื่องความโลภความโกรธความหลงส่วนคิดส่วนที่มันหนาแน่นคือมันหุ้มห่อเลยปกปิดนมิที่จริงมันโกรธความโกรธนั่นนะหนาแน่นทึบอยู่ในตัวเลยจนกระทั่งไม่เห็นตัว มื่อก็ธเธอไม่รู้สึกตัวแล้วยำยาเนี่ยก็ไม่รู้สึกตัวในสาวเรเราโกรธนีด็กหน้าบืง้งหน้าเดียวเห็นอาการภายนอกหน้ายักหนามานเห็นอาการภายนอกเท่านั้นเห็นเพ้งภายนอก้งยำยามันใจแล้วมันไม่ทราบว่ายอยู่ไหนกันขุนมัวคุดในคิดขุนมัวต้าหมอมันนั้นตลอดเวลา ต่อเมื่อแล้วหายจากโกรธแล้วค่อยใสสะอาด้นมารู้ตัวแล้วครับคนไม่รู้ตัวมันก็ยากเหมือนกันใสเไปทำยังไงคนเราถ้าหาไม่รู้ตัวสอนเท่าไหร่ก็ไม่ร,มรู้ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจสอนเธอสอนเท่าไหร่ก็สอนไม่เข้าใจ โบราณเท่ว่าหนามันหนามันกิเลสหนาไม่ใช่หนาเลยกิเลสมันหนาถ้ <c oughs> าหากของใสสะอาดแล้วพูดนิดหน่อยก็เข้าใจพอะรู้เรื่องนะเครื่องคอยมันคอยรับอยู่ฟวงขาดมันคอยาารับธรรมะสะอาดมันคอยรับอยู่เสมอเสมอพอพูดยินดีหน่อยก็เลย รับได้ทางทหารมันหนึกหนาทึบอยู่นั้นแทนที่จะเข้าใจเลือกกลับหัวจริงเก่ามีคนใดคนหนึ่งมาพูดตัดตือนีะก็ว่าจริงกว่าเขาทำดีก็หาว่าเขาทำเยอะเยอยเขาทำชั่วยิ่งทำร้ายกว่าเก่าเลยไม่มีดีสักอย่างเห็นนั่นเลยว่า <avoid surprise> ทุกคนนี่ย <à> ที่เรามาปฏิบัติสุภานี้ก็ต้องการชำระวใจให้ตนขอให้เข้าใจเรื่องใจเรื่องจิตเท่านี้ก็พอไม่ต้องเข้าใจมากมายแล้วแล้วกอยู่นั่นแหละให้เห็นจิตเห็นใจของตนนั่นแหละจิตยังไงใจยังไงรู้เรื่องของจิตของใจเท่านั้นดูเฉพาะเท่านั้นความรู้อันนั้นเรียกว่าวิชารู้ใจของตน เป็นวิชาเกิดขึ้นมาแล้วเป็นปัญญาเกิดขึ้นมาแล้วจะไปหาไหนอีกปัญญาวิชาจะไปหาไหนมันมี้ก็นั้นแล้วไม่รู้ตัวอนรู้ตัวรู้ตนนั่นแม้มันแผลวิเศษแล้วนะจะไปหาไหนอีกถ้ารู้ตัวรูต้ตนมันก็กลับตัวกลับตนได้ัมนเลยเข้าหมู่เข้าทั้งคมได้หมดเลย รู้ตัวแล้วก็ไปหน้าเดียวใครจะว่าไรก็ไปหน้าเดียวไม่ยอมใครนะนานนะรัาก็อยกหมู่กับเพื่อนเขาไม่ได้คบค้าทำความคับครก็เขาไม่ได้ยิ่งเอาใหญ่แเราทำยังคบหมู่เพื่อนไม่ได้ถ้ายิ่งโกรธใหญ่ลวน้อยใจใหญ่ละไม่เห็นตัวเองไม่เห็นเรื่อง,องตัวเอง นพิจารณาทังเรื่องตัวเองน่ะเอ e, ๊ะมันมีผิดตรงไหนไม่ถูกตรงไหนเรื่องตัวนั้นก็แก้ไขันหมดเรื่องคนเรากับที่อยู่ก็มู่กับเพื่อนไม่ได้เพราะเหตุที้เองจะมาเคยไปเที่ยวป่าอยู่พวกว้ป่าพวกมูเซอร์งั้นเห็นได้ง่ายเห็นได้ชัดคนไหนไม่ถูกเพื่อนนีมู่เขาทิ้งหมด อยี่คนเดียวอยู่ในป่าคนเดียวไม่ต้องมีใครบ่าหรอกรู้ตัวเลยรู้เลยรู้ไปเห็นเลยรู้เลยทีเดียวแล้วไอ้นี่มันเข้าเพื่อนไม่ได้เขาเขาก็ย่อบีง่ายนะหมู่เพื่อนเขาไม่ชอบเขาแฟนขนของมีมอะไรหรอกมีผ้าผ่อนสำหรับพุดสองตัวแลวก ป้ายเลยเปิดนี้เลยการค่ามืนเนป้ายนี้ก็หนีไปหนีไม่ไไปไกลไปนอนอยูนั่นแหละนอกบ้านนั่นนอนไดนเม่เอนอนหรอกมันค้นป่าคนมาเจอมันท่าบอกม้นท,ท่ามันไม่หนีอันนั้นมันเห็นได้ง่ายถ้าหากค้นเราได้อย่างนั้นจะดีมากคืออยากเป็นการทรมานตัว็นคนการทรมายู่ในตัว เนี่ยขอให้พิจารณาตัวเองถึกทุกคนนะใครๆก็ถ้าหากเห็นตัวรู้ตัวอย่างนี้แล้วตลอดเวลานั่นเนี่ยค่อยดีขึ้นมาฝึกหัดปฏิบัติทุกสิ่งทุกประการฝึกหัดดัดกายวาจาใจของหัดของตัวนี้แหละต้องเข้าหมู่เข้าคณะอะไรนี้แหละเอาละตอนนั้นแหละ ให้ให้กำหนดพิจารณาถึงเรื่องใจนี่แหละให้เข้าใจเรื่องใจซะก่อนใจมันมีอาการแตกต่างองไรให้มันรู้เรื่องของใจใจิตมันไออาการของจิตมันมีอาการแตกต่างอไรให้รู้เรื่องของมันจิตและใจนี่เปรียบเหมือนกับน,นํา ธรรมดาน้ําไหลเอ,อื่อยอย่งนั้นตลอดเวล,ล,ลาเวลาทั้งแร้ทงทั้งฝนแล่มันแตกออกเป็นอีกเป็นย่อยเป็นคลื่นเป็นนรกมันเป็นในคลื่นเป็นนรกนล้วมก่อบุญแบบมันมันก็ขึ้นมาเป็นก้อนเป็นโนนขึ้นมาแล้วก็แตกฟุ้ไป เป็นคลื่นเกิดน้ำมาเป็นคลื่นเป็นก้อนกับน้ำมาเป็นก้อนเป็นฟองกับน้ำมาเป็นก้อนแล้วก็แตกพระาสลาเกิดน้ำอ่ะนะแต่เขาเรียกว่าก้อนวันคลื่นว่าเกิดอะไรว่าฟองว่าอะไรต่างๆมันเกิดจย่างนราแต่น้ำมันเลยท้งเขาเรียกเรียกต่างๆกไปอีกใจก็คือน้ำ การที่เป็นคลื่นเป็นฟองลอยเลยหรือว่าเป็นนอกอะไรต่างๆคือจิตนั่นมันมันอันเดียวกันเละ<ด>แห่งเรียกสองอย่าง<ด>เห็นนั้นจริงว่ามันมีอาการแตกต่างกันท่านจึงเรียกถ้าไม่แตกไม่ต่างท่านไม่เรียกลรอัา,าน,นี้เราอยากจะรู้ให้เห็นตัวใจซะก่อน อยางเหีนรู้จินได้เห็นตัวใจเลยก่ของที่มันเฉยๆเลยก่อนนั่นแหละตัวใจมันเป็นขึ้นเป็นน,น,นอกเป็นฟองเป็นก้อนอะไรต่างๆมเกิดขึ้นมาเกิดมาจากเห็นง่ายอาคารน,นี้พูดง่ายอาคารน,นี้คันเมื่อเราเห็นอาการของคิดใจต,ต,ต่างๆแล้ว แล้วปล่อยวางเรื่องแั้นะไม่ปล่อยเราเขาปล่อยอย่างเราไม่วาง็วาไว้เนามันเป็นเรื่องเกิดดับเกิดดับเป็นจริงสัพพรรันมันเป็นสารพันทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันเกิดดับมันเิดน้ําไปตามเดิมแล้วก็จะไม่ไปยึดอแล้วก็ไม่ไปส่งคือจิตไม่ส่งตามมันเข้าหาตัวใจตามเดิมหรือหาก็มันไม่เข้าหาแล้วก็ตจา น้อมเข้ามาหาตัวใจให้อยู่นิ่งเฉยอยู่เลยก่อนนี่แหละความสุขของเราที่จะได้รับเกิดจากสมาธิภาวนาถ้าม,มีการสงบมม่มีการอยู่นิ่งทำความเปียนภาวนานไม่มีประโยชน์อะไรเราเอาประโยชน์เพียงแค่นั้นได้ก่อน ้มันชำนิ่ชำนานห้มันอยู่ได้นานครับเท่าไรยิ่งดีได้อยู่นานก็ได้เชื่อได้ความสุขนานมันได้คู่หนึ่งนาะหนึ่งก็เดียวความสุขน้อยจ็นคู่เป็นนณะการทำนั้นยังบ่อยๆคขานี่หัดได้แล้วตอนนี้เรียกว่าหัดจิตได้จะให้อยู่นานเท่าไรก็ได้ไม่มีเรื่องอะไรกระทบ คิดมันจะยุ่งไม่ช่วยเว่ายวแล้วก็เข้ามาหาใจนั้นให้มาแทากบกอยู่กับใจนะเราทำอย่างนี้ได้ชำนีชำนาญแล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้ในมูขนะอยู่ในที่ไหนก็อยู่ได้เรามาหัดตรงนี้แหละ เพื่อความอยู่รอดของเราเพื่อความอยู่ของเราในประจำวันของเราเพื่ออยู่รอดปลอดภัยของเราถ้าไม่งั้นก็ยุ่งหรือตลอดเวลาหาความสงบสุขไม่ได้ในชีวิต๋ยวนี้เลยมีได้ทุกข์หาสุขไม่ได้เลย ความสุขความสวายอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องพูดถึงเรื่องมรรคผลนิพพานแล้วถึงนิพพานนะานั่นนะไม่ทราบว่านิพพานอยู่ตรงไหนเราเอาความุกขแล้วก็แล้วกัวกนหรอกชีวิตมันลำบากเือเกินทุกข์ยากเือเกินเยอเกินมาในโลกนันนี้เราความุกขเแ็้นความสุข์หนักท่านั้นก็พอแล้ว,ลว,วมรรคผลนิพพานอยู่หนก็ช่างคือ i